ฮะ
ใครทำเนี่ย
ใครทำอ่ะ
ไม่ อันนี้มันทำเนี่ยมันตูนนี่อย่างเดียว
โอ้คิตตันทำเปล่าคิตตันทำเปล่า
ไม่รู้ หนักได้ทำ
น้ำเต้ยทำน้ำเต้ยมีฟันเหรอ น้ำเต้ยมีฟันไง
หน้ากากาดเลย
อ้าวโหจะกัดแล้วไง
กากาดเล็บ
จะกัดเล็บ กัดเล็บเหรอ
กากาดเล็บหน้าตอแบบ
โอ้ อ่ะพี่ตั้นยิ้มฟันนี้ดูฟันนี้อ่ะตอบดูฟันหน่อย ฟันหายไปไหนอะ
ไม่รู้
ด้านฟันเหรอ โอ้โหว้ายโอ้โหกางเกงในออกอะ ไหนลุกขึ้นยืนดิให้เขาดูชุดหน่อยเร็ว
ไม่ให้ใคร
ให้เนี่ยให้ตอบดูชุดหน่อย ชุดสวยจังเลย
อันนี้
มีมิกกี้เมาส์ด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะเป็นดอกไม้เป็นดอกไม้ไง
อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ย แล้วนี้อ่ะ
อันไหนอะ
เนี่ย
นี่กระโปรงไง
นี่อะไร
นี่กระโปรงไง
นี่กระโปรง
อันนั้นเสื้อ
เอีย
เสื้อ
ขี้เมา
เสื้อกี้เมาส์
ขี้เมา
กี้เมาส์ของใคร
ของหนู ไม่ให้แล้ว
ของหนู เอาไม่ให้ไม่เอาแล้วขอพี่ต่ายได้ปะ
หน่อย
ไม่ได้อ่ะกินนมนมมาแล้ว กินนมหมดเร็ว
เดี๋ยว
เร็วลาบันเชล
เก็บตังค์
โอ้ย ลาเชลไปไหนแล้วอ่ะ